ความอดอยากหิวโหยนับเป็นหนึ่งในความทุกข์ทรมานที่ทุกชีวิตไม่อยากให้มันกล้ำกลายเข้ามาถึงทุกชีวิตไม่ว่าคนหรือสัตว์หากไม่มีสิ่งใดตกถึงท้องเป็นเวลาข้ามวันข้ามคืนก็จะต้องพบกับรสชาติแห่งความทรมานจากความหิวโหยและแน่นอนว่ามันย่อมจะกระหน่ำหนักหน่วงขึ้นในแต่ละนาทีที่เคลื่อนผ่านจนถึงขั้นบางทียังมีคำเปรียบเปรยให้ได้ยินบ่อยๆว่าหิวจนแทบจะกินช้างได้ทั้งตัวแต่สำหรับความอดอยากหิวโหยที่จะขอนำเสนอต่อจากนี้ไปเกิดขึ้นกับสิ่งไม่มีตัวตนจะต้องไม่ได้เป็นสิ่งที่ปราศจากซึ่งลมหายใจแต่กลับมีความอยากความต้องการในสิ่งที่ครั้งหนึ่งเคยโปรดปรานก่อนจะต้องกลายมาเป็นสภาพดังที่เป็นอยู่สภาพที่ใครหลายคนรู้จักกันดีในนามของวิญญาณเชื่อว่าหลายครั้งเราอาจเคยได้ยินคำว่าวิญญาณหิวโหยมาบ้างไม่มากก็น้อยและคงมีใครบางคนอาจเคยสัมผัสกับภาวะความหิวโหยของดวงวิญญาณที่พยายามสื่อสารให้คนคนนั้นได้รับรู้ในสิ่งที่เขาต้องการได้เรื่องราวทำนองนี้เคยเกิดขึ้นให้ได้ยินบ่อยครั้งแต่ก็เชื่อว่าคงไม่มีใครเคยได้พบหรือสัมผัสกับความพยายามที่จะสื่อสารของดวงวิญญาณด้วยวิธีการชวนสะพริ้งขวัญมากมายเท่ากับคุณออนพินเก่งการผู้ซึ่งได้ถ่ายทอดประสบการณ์สยองของเธอให้ผู้เขียนฟังเมื่อไม่นานมานี้ว่าฉันก็เหมือนกับใครอีกหลายคนที่ตัดสินใจเดินทางเข้ามาหางานทำในกรุงเทพหลังจากการใช้ชีวิตในจังหวัดบ้านเกิดต้องประสบปัญหาหลายประการโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับความไม่พอกินพอใช้ที่ต้องเผชิญอยู่ทุกเมื่อเชื่อวันความจำเป็นในชีวิตทำให้ดิฉันจำต้องฝากลูกและย่าซึ่งนับเป็นสิ่งมีค่าที่สุดให้ญาติญาติทางบ้านช่วยดูแลโดยทุกครั้งหากมีความพร้อมทางด้านต่างๆดิฉันก็จะเดินทางกลับไปเยี่ยมบ้านที่ต่างจังหวัดด้วยความคิดถึงและห่วงใยพวกเขาเท่าที่โอกาสจะเอื้ออำนวยให้ครั้งสุดท้ายที่ดิฉันเดินทางกลับไปบ้านที่จังหวัดพะเยาก็คือเมื่อประมาณเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ที่ผ่านมาซึ่งการกลับไปยังบ้านเกิดในครั้งนี้นี่เองที่ทำให้ดิฉันได้ประสบกับเหตุการณ์อันสุดสะพรึงขวัญและมันคงทำให้ดิฉันไม่อาจลืมได้ชั่วชีวิตดิฉันกลับไปถึงบ้านท่ามกลางความยินดีปรีดาของทั้งลูกทั้งย่ารวมถึงญาติพี่น้องคนอื่นๆโดยในช่วงระยะแรกที่ไปถึงลูกชายของดิฉันมักรบเร้าให้พาขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปเที่ยวแทบไม่เว้นแต่ละวันจนกระทั่งบ่ายวันหนึ่งดิฉันกับลูกและญาติอีกคนมีชื่อว่าน้าเดือนได้ชวนกันไปเดินเล่นที่ห้างสรรพสินค้าในตัวเมืองโดยตลอดระยะทางทั้งไปและกลับดิฉันคิดว่าเราต้องระมัดระวังในการขับขี่รถให้มากที่สุดเพราะตระหนักดีว่ายังมีอีกสองชีวิตที่ร่วมทางไปด้วยดิฉันขี่รถไปอย่างช้าๆและระมัดระวังตลอดเวลาซึ่งขาไปก็ผ่านพ้นไปด้วยดีแต่ตอนขากลับนี่สิบางอย่างที่ไม่น่าเชื่อว่าจะเป็นไปได้ก็เกิดขึ้นขณะนั้นเป็นเวลาประมาณบ่ายสี่โมงกว่าๆดิฉันก็ขับขี่รถกลับมาเรื่อยๆโดยมีลูกชายนั่งอยู่ด้านหลังตรงกลางระหว่างดิฉันกับน้าเดือนผ่านเส้นทางที่ไม่มีผู้คนเดินอยู่เลยคงมีแต่เสาไฟฟ้าที่เรียงรายอยู่กับต้นไม้ที่ชาวบ้านมักปลูกไว้หน้าบ้านแต่ละหลังเพียงเท่านั้นดิฉันขี่รถมาถึงตรงบริเวณหน้าบ้านหลังหนึ่งซึ่งเจ้าของเอาต้นตะไคร้มาปลูกไว้นอกรั้วและใกล้ๆกันมีเสาไฟฟ้าอยู่ต้นหนึ่งและตรงบริเวณนี้นี่เองที่ทำให้ดิฉันได้พบกับสิ่งที่ยากเหลือเกินกับการค้นหาคำอธิบายเลือดใช่เลือดสดๆสีแดงฉานที่จู่ๆก็ถูกสาดจากไหนไม่รู้มาปะทะเข้าตรงบริเวณหน้าอกใบหน้าแขนและหลังมือทั้งสองข้างของดิฉันแบบเต็มๆเป็นเลือดสดๆส่งกลิ่นคาวคลุ้งและเปรอะเปื้อนจนดิฉันต้องตกใจสุดขีดและรีบหยุดรถลงในทันทีมันน่าแปลกมากดิฉันไม่ทราบว่าเลือดนั้นมันมาจากไหน เพราะขณะนั้นไม่มีรถคันไหนวิ่งผ่านไม่มีผู้คนเดินข้างทางไม่มีอะไรเลยที่จะทำให้เลือดดังกล่าวถูกทำให้หกหรือสาดมาดิฉันตัวสั่นด้วยความระทึกและยิ่งรู้สึกผวามากขึ้นเมื่อเห็นเลือดและเต็มใบหน้าของตนเองผ่านทางกระจกรถมันส่งกลิ่นเหม็นคาวตลบอบอวนอยู่ในจมูกแต่โชคดีที่ดิฉันใส่หมวกกันน็อกเหลือจึงเกาะติดอยู่ที่หน้ากากหมวกเป็นส่วนใหญ่แทนที่จะเลอะเต็มใบของหน้าดิฉันที่แปลกยิ่งกว่านั้นก็คือทั้งลูกและน้าเดือนซึ่งนั่งอยู่ด้านหลังกลับไม่มีรอยเลือดกระเซ็นไปเลยแม้แต่หยดเดียวทั้งที่ความจริงแล้วทั้งสองคนน่าจะมีหยดเลือดสาดกระเซ็นไปโดนบ้างไม่มากก็น้อยดิฉันพยายามมองสำรวจไปทั่วบริเวณเพื่อมองหาที่มาของเลือดปริศนานั้นแต่ก็ไม่พบวี่แววของที่มาไม่ว่าจะเป็นรถวิ่งผ่านคนเดินข้างทางบ้านของคนละแวกนั้นทั้งสองข้างทางก็ปิดหมดโดยเฉพาะบ้านฝั่งเสาไฟฟ้าที่ปลูกต้นตะไคร้ก็ไม่มีใครอยู่และแม้กระทั่งบนท้องฟ้าก็ไม่มีอะไรบินผ่านสิ่งที่เกิดขึ้นสร้างความประหลาดใจให้กับดิฉันเป็นอย่างมากว่าเลือดมันมาจากไหนถ้าหากมีรถบรรทุกเนื้อสัตว์แล้วมีเลือดกระเด็นมาก็คงไม่แปลกใจหรือจะว่ามีคนพิเรนเอาเลือดมาสาดเล่นก็เห็นจะไม่มีใครเขาทำกันดิฉันจึงทั้งงงและช็อกกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและหาสาเหตุไม่ได้พอรวบรวมสติได้ดิฉันก็ทนขับรถต่อไปจนกระทั่งถึงบ้านทั้งที่มีคราบเลือดติดอยู่อากับย่าเห็นสภาพของดิฉันก็พากันตกใจถามว่าเกิดอะไรขึ้นเมื่อดิฉันเล่าเหตุการณ์ให้ท่านฟังทุกคนต่างก็ประหลาดใจพร้อมกับแนะนำว่าให้ไปถามผีเดือนผีดาวที่หมู่บ้านติดกันแต่ต้องรอตอนกลางคืนให้เห็นเดือนเห็นดาวขึ้นบนท้องฟ้าเสียก่อนย่าบอกให้ดิฉันเตรียมเสื้อของตนเองไปหนึ่งตัวกล้วยหนึ่งลูกข้าวเหนียวหนึ่งปั้นและดอกไม้ธูปเทียนเพราะผีเดือนผีดาวที่ว่านี้จะหมายถึงผู้ที่มีวิชาทางด้านคาถาอาคมสามารถทำพิธีเรียกผีมาสอบถามในช่วงเวลาที่เดือนและดาวขึ้นเต็มท้องฟ้าโดยระหว่างทำพิธีเราจะสามารถสอบถามอะไรก็ได้ไม่ว่าจะเป็นของหายเด็กไม่สบายการเดินทางการงานดิฉันก็ทำตามที่ย่ากับอาแนะนำโดยพอตกตอนมืดพอเห็นเดือนเห็นดาวแล้วดิฉันก็เดินทางไปยังบ้านผู้ที่ประกอบพิธีโดยระหว่างกำลังรอให้ถึงคิวตนเองอยู่นั้นได้มีลุงกับป้าคู่หนึ่งที่เคยรู้จักกันมาสอบถามถึงสาเหตุที่มาทำพิธีถามผีเดือนผีดาวเมื่อดิฉันเล่าสาเหตุให้ฟังป้าแกก็มีอาการตกใจขนลุกเกลียวไปทั้งตัวเหมือนกับจะรู้อะไรสักอย่างดิฉันจึงถามแกว่าตรงบริเวณที่ดิฉันประสบเหตุเคยมีอะไรเกิดขึ้นป้าแกก็ไม่ยอมพูดโดยบอกปัดไปให้ถามผีเดือนผีดาวดูจะดีกว่าเพราะท่านดูได้แม่นมากพอถึงคิวของดิฉันดิฉันก็ยกของเตรียมมามอบให้กับแม่เฒ่าท่านหนึ่งซึ่งมีไดดำๆทำเป็นสิ่งแทนให้มีเดือนผีดาวเข้ามาอยู่ในนั้นและจะสุ่มเอาคนที่มาร่วมพิธีเป็นคนช่วยถือให้เพื่อพิสูจน์ว่าไม่ได้หลอกลวงชาวบ้านตอนที่แม่เฒ่าท่านดูให้ดิฉันนั้นดิฉันรู้สึกตื่นเต้นมากใจจดใจจ่อรอฟังคำตอบว่ามันเกิดอะไรขึ้นโดยการตอบคำถามของผีเดือนผีดาวจะไม่มีการพูดแต่ใช้การเขียนแทนซึ่งเราต้องพยายามแม่เฒ่าใช้ปลายไม้ชี้มาทางดิฉันจากนั้นก็จะใช้ไม้เขียนคำตอบต่างๆลงบนถาดที่เต็มไปด้วยข้าวสารที่เตรียมไว้ซึ่งในที่สุดดิฉันก็ได้รับคำตอบว่าตรงบริเวณที่เกิดเหตุประหลาดขึ้นนั้นเคยมีคนตายโหงอยู่เมื่อไม่ถึงปีที่ผ่านมาเขาประสบอุบัติเหตุจากการขี่มอเตอร์ไซค์ชนกับเสาไฟฟ้าเต็มแรงจนทำให้เสียชีวิตคาที่และมีเลือดไหลเข้าไปนองในบ้านของคนที่อยู่ตรงนั้นเลยทีเดียวจากนั้นได้บอกอีกว่าคนที่ตายเป็นคนชอบดื่มเหล้ามีชื่อว่านายแต่งและการที่เขาทำให้เกิดเรื่องขึ้นก็เพราะอยากเตือนดิฉันว่าเวลาขับรถอย่าหันซ้ายอย่าหันขวาอย่าขับไวและนอกจากนั้นเขาต้องการบอกว่าเขาอยากกินไก่ต้มน้ำปลาพร้อมกับเหล้าซึ่งเป็นสิ่งที่นายแต่งผู้นี้ชอบมากเมื่อครั้งมีชีวิตอยู่ดิฉันแปลกใจว่าทำไมเขาไม่ไปขอกับญาติพี่น้องของเขาทำไมต้องเป็นดิฉันซึ่งตลอดเวลาแทบไม่ได้อยู่บ้านด้วยซ้ำก็ได้รับคำตอบว่าบังเอิญเป็นช่วงที่ดิฉัน กำลังมีเคราะห์เขาเลยมาเตือนพร้อมขอในสิ่งที่ต้องการอยากได้ด้วยผีเดือนผีดาวแนะนำให้ดิฉันทำพิธีส่งเคราะห์บูชาเทียนวันเกิดปล่อยนกปลาหอยอาบน้ำมนต์เก้าบ่อแล้วจะพบแต่สิ่งดีๆหลังจากดิฉันทำพิธีต่างๆเสร็จเรียบร้อยแล้วก็รู้สึกสบายใจขึ้นมาบ้างในใจคิดว่าได้ทำในสิ่งที่นายแต่งต้องการให้แล้วพร้อมทั้งทำบุญจะชิดส่วนกุศลให้ขออายังไปทำให้คนอื่นเขาตกใจอย่างข่าวลือเรื่องดิฉันถูกวิญญาณผีตายโหงนายแต่งเล่นงานดังกระชอนไปหลายหมู่บ้านต่างร่ำลือถึงความเยี้ยนของดวงวิญญาณหิวโหยของนายแต่งที่ต้องการให้ผู้ยังมีชีวิตอยู่ช่วยทำบุญทำทานส่งไปให้เพื่อเขาจะได้หายจากความอดอยากหิวโหยสักทีภาพเลือดสีแดงฉานส่งกลิ่นคาวคลุ้งจากการกระทำของวิญญาณมีตายโหงนายแต่งวันนั้นมันยังคงติดตาดิฉันมาจนถึงวันนี้แล้วมันก็ทำให้ดิฉันคิดได้ว่าความหิวโหยไม่ได้มีแต่กับคนหรือสัตว์ที่ยังมีลมหายใจอยู่เท่านั้นแม้แต่วิญญาณก็ยังมีความรู้สึกอดอยากหิวโหยและสิ่งที่พวกเขาต้องการแท้จริงแล้วนั่นคือส่วนบุญนั่นเอง